อัปเดตกระบองเพชรนะครับ จำชื่อไม่ได้นะลืมลืมลืม ก็ แรกเริ่มนะซื้อมาต้น สองชั้นนะครับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็มีปีกแขนออกมาสองข้างนะครับและตอนนี้แขนหักไปแล้วนะทั้งสองข้างนะแต่ว่าต้นแม่เนี่ยขึ้นไปจากสองเป็นสาม สี่ ห้า หกแล้วนะครับแล้วก็แยกด้วยเนี่ย จริงๆมัน มันเยอะนะนี่หักไปแล้วนะครับหักไปหลายหักไปหลายแขนนะ ที่หักไปก็มีสี่แขนนะครับคือนี่แขนใหม่ นี่นะครับหักมาจากต้นแม่นะครับ อันนี้ก็หักจากต้นแม่นะฮะ ด้านในนะ อ่ะอันนี้ ก็หักจากต้นแม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็มารวมไว้กันในกระถางเดียวกันเลย กลายเป็นห้าต้นใหม่ สี่ต้นหนึ่งสองสามสี่